สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ผมจะมารีวิวของเล่นก็อตซิลล่าอยู่ข้างหน้าคุณเลยนี่เลยตัวใหญ่มากนะครับ ก็ที่ผมหายไปประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ ก็ผมไม่มีของเล่นรีวิวเลย ผมจะมารีวิวก็อตซิลล่าตัวเก่านะครับเนี่ย ตัวเก่านะครับก็อตซิลล่าตัวแรกที่ผมซื้อมาประมาณ290ได้อะ ประมาณที่ผมซื้อมา2-3 ปีแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับตัวเนี้ย2-3 ปีแล้วนะ นี่เลย ตัวใหญ่มากเลยผมต้อง ใช้มืออีกมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งมารีวิวนะครับนี่เลย หางยาวก็ยาวเหมือนกันนะ นี่เลย เป็นก็อตซิลล่าตัวเก่าที่ผมมี นะครับตัวใหญ่มีแค่ตัวเดียวแล้วก็ก็อตซิลล่าตัวเล็กมีแค่2ตัว ยังค่อยคลิปหน้าจะค่อยเอามารีวิวแล้วกันนะตัวเล็กอะ คราวนี้มารีวิวตัวใหญ่ก่อนนะ นี่เลย แขนสองข้างก็ขยับได้นะครับนี่เลย แขนสองข้างก็ขยับได้ นี่นะครับ ขาก็ขยับได้ นี่ ลำบากหน่อยผมใช้มือเดียวขยับนะ นี่เลย เนี่ยมันเป็นสีนี้ประจำนั่นแหละนะครับ บางทีที่ทุกคนเห็นมัน เห็นมีฝุ่นนั่นแหละ ผมปัดแล้วมันปัดไม่ออกมันอยู่ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างลึก ลองลึกนะครับจะค่อยเอา จะค่อยที่มันเป็นคนแปลงเอามาปัดข้างในอีกนะ ผมปัดได้แค่นี้จริง นี่เลย ก็อตซิลล่าก็คีบหลังก็สวยดีนะครับจากตรงนี้มายันหางนี่เลยนี่เลยมายันหางนี่นี่นะครับ ก็สวยมากเลย นะ ถ้ามีก็อตซิลล่าตัวใหม่ก็จะผมก็จะเอามารีวิวนะครับรีวิวก็อตซิลล่าตัวเก่าก่อนตัวใหม่ๆผมยังไม่มีเลย ถ้ามีจะผมค่อยเอามารีวิวนะครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย